แล้วหลับตาได้ไหม
ตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้วครับ
ยัง เพิ่งไป
ครับ
หก หกถ้วย
หกเท่าไหร่ครับ
ใส่ถั่วใส่นมครบไหมคะ ครบครับ
ครับ ครับ
ฮะ อะไรอ่ะ
อ่าไอศครีมเกาะตะรุเตาครับ เพราะว่าถ้าไปกินที่อื่นจะไม่ใช่เป็นไอศครีมเกาะตะรุเตาจะเป็นเกาะอื่น จริง
อร่อยไหม
ก็
เหมือนบ้านเรา
ทั่วไปอะ เหมือนป้าขายหน้าบ้านนะ
กลับบ้านไปกลับบ้านไปกลับบ้าน
ตอนนี้ อยู่ เกาะ
อะไร เกาะไข่เกาะไข่เธอเกาะไข่
เกาะกลางถนน
ร้อนไหม ร้อนไหม
ก็ผิวๆนะเหมือนกับ
นี่คือเกาะไข่เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์
ไม่ไม่เธอเดินเธอเดินริมริมทะเลอย่างเงี้ย
เป็นสัญลักษณ์ของอะไรนะของสตูลเนาะ
เดินเธอเดิน ของสตูล
นี่สมมุติเซแล้วล่วงลงน้ำไปอ่ะ เธอจะต้องวิ่งมาหยิบโกโปรก่อนใช่ไหม
ปูกันน้ำได้
อ่ะ เย็นเย็น ร้อนไงเวลานี้
หืม
มีตรงไหนเย็นๆบ้างอ่ะ
อันนี้กินไม่ได้นะ
ทำไมครับ
ร้อนกินแล้วร้อน
ทำไมเราฮอต
ฮอต
นี่ฮอตหมดเลยไหม
ไม่กูนี่ฮอต ฮอตมากๆเลยตอนนี้
โอเคไหม่ป่ายาง
ส่วนอาหารป่ายัง
อืม
ยุงเยอะ
กับเจ้าพระยาไหนอร่อยกว่า
เจ้าพระยาที่ไหนวะ ไม่เคยไป
อ๋อ
อืม
นั่งห้องแอร์ดิไปนั่งตรงไหนนั่งข้างบนเหรอ
เนี่ย
สายยางใช่ไหม
ป่ายางไงปกติบอสมันนั่งห้องวีไง
อืม ใช่
แมงวันมา
กินนะ
เหรอ
โอ้กะเพราหน่อย
มันก็เงยดิ
ลาวาแตกแล้วเขื่อนไหลแล้ว
หอมมาก
ใช่ ขอบคุณนะคะ มาเออ อุ้ยเธอเนยแบบเยิ้มๆเลยอ่ะ อืม ไม่ว่าวันนี้ไม่รู้อ้วนวันไหนแล้วแหละ
อืม
เด็กแข็งแรงมาก
ไม่อ้วนไม่อ้วน
ไม่อ้วนไม่อ้วนอันนี้ก็บอกศูนย์แคลศูนย์แคล
แก้ว
ไอ้ที่หวาน
ศูนย์แคล
หวานเข้าโรงพยาบาลไหมเนี่ย
ไม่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 เข้าไม่เข้า
อร่อยเมมดู
เข้าวัดเฉยๆไม่ได้เข้าโรงพยาบาล
ไม่ต้องเสียเวลา ไม่หวานหวานน้อยบอกเขาแล้วเมื่อกี้หวานน้อย
หวานน้อยร้อยแคล สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ครั้งเดียว ครั้งเดียว
อ๋อนี่มาครั้งแรกแล้วก็สนุกมากๆจะมาซ้ำๆอีก
ร้อน ไม่ไหวอะ เป็นไงครับ
อยู่กำลังจะเสร็จรอแป๊บนึง
อ๋อ
แม่บ้านทำอยู่
เราไม่เป็นไรสกปรกนอนได้
เออ
เขาให้มัดจำห้าร้อยถ้าไม่มัดจำห้าร้อยเอาบัตรขับขี่ตั้งก็ได้แต่เอาแบบขี่ตั้งไว้
เราจะขับเรือในเอ้ยขับรถในเกาะไง
ขับไม่ได้ดิ
ทำไม
ใบขับขี่อยู่นี่
ไม่มีใบขับขี่แล้ว
อะไร บอสมาเรากลับเลยพ่อเราเสร็จแล้ว
ยังยังเรายังไม่เสร็จ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โสด ตอนนี้เราใส่อะไรเกงช้างเหรอ
เอาไหม
บอกว่าเราถือกันแดดแล้วด้วย
ตัวเองอยากกินอะไรอ่ะ อันนี้ไหม ไม่รู้กินอะไรดิ
จัมโบ้น่ากินนะแต่ว่านะ
เอาไหมล่ะนี่นี่ก็ได้นี่ซ้ายนี่ขวานี่เปิดหรือปิด
เดี๋ยวค่อยเดินกลับไปไง ไม่หรอ
นี่โบไหม นี่มันเงียบๆอย่างวะต่างเมื่อกี้เลยแต่ร้านเมื่อกี้มันมีให้เลือกเยอะไง
นี่ร้านนี้เขาก็แนะนำคิงเคฟคิงเคฟนี่
อยู่ทางแยก ไหนอ๋อ
นี่ข้างหน้านี้
แนะนำเป็นยังไง
คิงเคฟอะโอเคนี่หนูซื้อช่วยน้ำมา
แนะนำว่าอยากกิน
เดี๋ยวตุน
หืม เอาไหมล่ะ
ไม่ไปกินจัมโบ้
เอาที่เธอเอาเลยนะ
เดี๋ยวค่อยเดินกลับไปกินจัมโบ้ ข้าวเหนียวมะม่วง ซาลามี่มั้ง
อะไร
สั่งสองอย่างเมื่อกี้
อยู่ร้านพิซซ่าเอาไหมมีหลายอย่างเลย ไม่เดี๋ยวจะซื้อมาให้กินไงไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้นั่งที่ร้านไง อืมเอาไหม เอากี่ชิ้น
เอารวมๆไหมอ่ะ
โอ้เราถือถุงให้
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะ นั่นยืนโม้อยู่เห็นไหม
ร้านไหนนะจะนั่งร้านหัวมุมใช่ไหม
อืมจะถาม
นั่งร้าน นี่ไอปูเมื่อกี้อ่ะ มาเลย
นี่ไงมาแล้วถือพิซซ่ามาแล้วไม่ได้กินข้าวนี่ถือพิซซ่ากลับมาแล้ว
ชิมกันเร็ว
ชิมอะไรอ่ะ
นี่ไง
กินข้าวเลย
ไม่
มันกระพริบไฟกระพริบไฟ
ผม ร้อนร้อนจานร้อน
ไม่เป็นไรครับผมมือแข็งแรง
โอ้ซอสพริก
Hi
อ่ะ
Hello
ไปค่ะพาพร
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยตลกมากเลย
กูไป Hi กับ Hello เขาไป Hi อาภาพรเลยบอส
ตรงอย่างแบดนะ
เอาซอส
นี่นั่งยกขาแล้วไม่สุภาพแล้วเนี่ย
อืม
ไม่รอดแล้ว
อืมมันนอกใช่ว่าไม่รอด
อิ่ม อิ่มน้ำฉุดปื๊ดขนาดไม่อร่อย
ขาดอะไรเลยวะ
ไม่อร่อย
อ่ะขาดอะไรแกงส้มอะไรอีก
หมดแล้ว
อย่างเดียวเหรอโอเค
แต่มัน
รอรอรอแกงส้มดีกว่า
ไม่เยอะพอดีพอดี
ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับ หนึ่งศูนย์
โดนอีกแล้ว
ไปรอเขาเสมอ
นี่อันนี้ถ่ายไว้ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวถ้าจบเกมชนะไม่เอาลง
ก็ตัดออก
อะไรเลย
เดินร้อยจังฝรั่งนะ
ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอส ไอ้บอส
ใช่เข้าตอนที่เขา ต้องขึ้นมา ขึ้นเอง นี่ดงทะเล นี่ร้านนี้เขาก็แนะนำดงทะเลซีฟู้ดตอนเย็นนะ ตรงนี้มันจะลงมาตั้งไง มาหาปลาตัวเดิมกัน
วิ่งลงไปเลย อะไรอ่ะ ปลาอะไร มันตุ๊บไหมมันตุ๊บอีกไหม
ฮะ
มันตุ๊บอีกไหม
เดี๋ยวมันมีตัวที่ตุ๊บอยู่นี่เดี๋ยวทำ หรือว่าเพราะว่ามันมีลูกแน่เลย มันต้องมีลูกมาอยู่แถวนี้
ใช่มันไม่อาจจะไม่มีลูกมันอาจจะเป็นไข่ก็ได้ตัวเอง ตัวเองอย่าไปเหยียบใช่ใช่ตรงกองนั้นใช่ไหม หันทางนี้หน่อยไม่ใช่ทางนั้นทางนี้หมุนทางนี้ เล่นน้ำเลยไหม
เดี๋ยวค่อยไปเล่นนะค่อยไปเล่นนะ
เออใช่เดี๋ยวเราไปเล่นอีกนี่ว่า
เออค่อยไปเล่นนะ
เธอทำหน้าทำหน้าสาดสาดน้ำใหม่อีกทีดิ โอเค มันเป็นอย่างนี้ไว้เพื่อน
ฮะ
ถ้า
อะไรนะ
ข้างต้น อันนี้อันนี้เดี๋ยว ทำหน้าทำหน้าทำหน้าสวยๆนี่ นี่ทำหน้าสวย เดี๋ยวต้องก้มนิดหนึ่งนี่ลองก้มนิดหนึ่งเออเออแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเอาใหม่เอาใหม่ขอขออีกทีก้มเราเดินมาอีกที เหนือช่ำ
นี่มันตุ๊บขาเธอลงมายืนเลยอ่ะเธอมายืนนี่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 
เอ้ยมันมันมันกัดนะ
มันตุ๊บขาไม่เจ็บ
เออนั่นแหละตอนนี้เจ็บไง
พอเห็นอีกทีนึงแม่งเลือดออกปื๊ดเลย
ไม่มีหรอก
งั้นเธอคิดดูว่าเราต้องเดินไปตรงตรงนั้นอ่ะแล้วก็เดินไปตลาดตรงนั้นอ่ะแล้วก็เดินกลับมาตรงนั้นอ่ะไกลไหม
ไกลก็พักตรงนั้นเองไหม
ฮะ
ก็พักตรงนั้นเอง
ก็ไม่รู้ไงตอนแรกห้องมันสวยไง
โอ้
แต่ก็ไม่ไกลมากนะ
เหยียบหิน
จะมาทดสอบโหมดตัดเสียงรบกวนของโปรแกรม CapCut ให้ดูนะคะ
ตอนนี้กำลังจะไปไหนครับ
ไปอ่าไปฝั่ง
ฝั่งที่ Sunset Beach นะครับใช่
ซันเซ็ต
เพื่อ
ไปดูรับชมพระอาทิตย์ตก
โอ้ไม่เคยเห็น
เห็นบ่อยอ่ะ
เยอะแยะ แท็กซี่เขามีถึงกี่โมงอะครับ
นี่สี่ห้าทุ่มนะ
สี่ห้าทุ่ม
แต่ตรงตรงที่โซเดียกที่เรามานี่เขาจะเวียนเวียนสองสองสามทุ่มสองสามทุ่มมันก็หมดแล้ว
มันจะมี
อ๋อตอนสามทุ่มรถหมดแล้ว
โอเค
ถ้ามีในบาร์มันมีคนมันก็เข้าเข้ามาเรื่อยๆ
อ๋อ
อืม
โอ้โห
โคตรซิ่ง
เออนี่พี่เขาขับทุกวันเขารู้ลายหมดแล้วนะเนี่ยถนนเนี่ยเขารู้ลายหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
เออ เป็นนักกอล์ฟเก่า
เออนี่เขา
เก็บทุกหลุมเลย
ไปเดินทะลุไปเลย
เขามีวงดนตรีเลย เขามีวงดนตรี เดี๋ยวเขาไม่บอกทางนู้นใช่ไหมเราไปดูทางนู้นไหม เป็นไงบ้างครับ
ไม่เคยมีความคิดเลยว่าจะมานั่งดู
อืม
พระอาทิตย์ตกดินเพราะเขาจะบอกว่าพระอาทิตย์ตกดินที่ไหนก็เหมือนกัน
อ่า
เฮ้ยแบตใกล้จะหมดแล้วเหรอหรือแล้วเมมมันขึ้นสีแดงอะ
มันขึ้นสีแดง
เมมจะเต็ม
อืม
แล้วก็แบตใกล้จะหมดถูกไหม
อืม ก็หมดแล้วหนึ่งวัน
Ten บาท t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 en บาท